ครับคลิปนี้ผมอยู่ในบรรยากาศงานประกวดพระ ของกลุ่มหลวงปู่ทิมปีหนึ่งห้านะครับ ก็มี FC ที่เล่นพระหลวงปู่ทิม งานนี้เขา งานนี้เขาจัดงานประกวดพระเฉพาะหลวงปู่ทิมนะครับ พันกว่ารายการนะครับ นี่กรรมการโต๊ะนี้ รับพระอย่างขมักเขม้นเลยนะครับ
ใครอยู่ใกล้ๆ
นี่นะครับ ผมผมเจอเซียเซียนไก่ชน นี่พี่บอยเซียนไก่ชนนะครับ อันนี้เซียนไก่ชนเซียนปานปลกงาสวยงามเซียนทุกอย่าง นี่วันนี้มาบุกหลังหลวงปู่วันเอ้ยพี่บอยวันนี้เอาหลวงปู่ทิมมาส่งกี่องค์
ตอนนี้สรุปร่วมบุญแปดองค์
แปดองค์นะครับ
นี่ขนาดร่วมบุญ
นี่นะครับ
แต่ละองค์
นี่ ผมไม่ไม่นึกเลยไม่เจอ ไม่นึกไม่เจอนะครับมาเจอเซียนไก่ชน นี่
อ่าใช่
พี่พี่เผือกมาเป็นมาเป็นกรรมการ
หลายรอบแล้ววันนี้
อ่ะรับประกวดพระนะครับ
ทำงานมีคอควายไหม
นี่พี่เอาอะไรมาส่ง
อ๋อผมเอาซื้อมาที่เนื้อเงินสองรอบครับ
ฮะ
อ่ะโชว์หน่อยโชว์หน่อย
เสมา เสมาเนื้อเงินสองรอบ
พี่น้องครับ บัตรสีชมพูครับ
อันนี้เปิดเท่าไหร่เนี่ย
ท่านใดถืออยู่ที่ส่งพระเอาไว้ครับ
ไม่เปิด
ที่ออกมาเซอร์พระพระแท้ครับติดต่อรับพระคืนได้ที่ผมเลยครับ
นี่นะครับ
แผนไทยกุมารเนื้อกุมารเหรอ
พี่เผือก อันนี้เนื้ออะไร
อันนี้เนื้อว่านดอกทองนะคุณแบบนี้ครับ
เนื้อว่านดอกทอง ไอ้พี่เผือกทำไมอย่างนี้ดูเหมือนใหม่
การเก็บรักษาครับ
ถ้าดู ฮะ
การเก็บ
การเก็บรักษา
ของพระนี่ไม่ได้ลงปลูกเขาไม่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 ได้ไม่ได้เก็บคือชาวบ้านได้ไปก็เก็บไว้เลยนะครับ
นี่นะครับ พี่คนที่ไหนครับ
อ๋อผมก่อนสีชังนะ
คนเกาะสีชัง
รังใหญ่เกาะสีชังครับ
ลังใหญ่เกาะสีชัง
เอออ่าฮะรังใหญ่สีชังไม่มีใครมีเยอะเท่าแก
นี่นะครับ นี่
ถ้าไปเกาะสีชังเจอ
พี่พี่เป็นคนเก่าของเกาะสีชังป่ะ
ไม่นะผมไป ผมไปอยู่มาช่วงปีสามเจ็ดอ่ะ
ผมจะพูดถึงว่าโค้กที่ขายครั้งแรกอะขายที่เกาะสีชัง นี่พี่เผือกวันนี้มีคนเอาพระมาเข้าส่งเยอะไหม
หมายเลขร้อยห้าสิบเก้าร้อยหกสิบ
ขั้นต่ำเราเราตั้งเป้าไว้หนึ่งพัน
ชุดช่อบูชา
หนึ่งพันองค์พอ
ครับผมคือเป้าขั้นต่ำ
ติดต่อรับพระคืนด้วยครับ
ถ้าหลังจากนั้นก็คือเกินเป้า
อ่ะมี มีพระเด็ดๆที่ที่เอ้ยสแกลได้ปะ
ชุดบูชานะครับร้อยหกสิบร้อยหกสิบเอ็ดร้อยหกสิบสองติดต่อรับพระคืนด้วยครับ
แค่ครับแค่ทันที เสี่ยหมู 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 เสี่ยหมูบ้านค่ายเนี่ยครับ เอาเนื้อทองคำเฉพาะเนื้อทองคำมายี่สิบกว่าองค์ครับ
เดี๋ยวเราจะคุยกับเสียหมู
เสี่ยหมู หมูวีระ
นี่ตตตตอนนี้รังใหญ่ของเกาะสีชัง
อ่านี่รังใหญ่กว่าสีชังไม่มีใครเยอะเท่านี้แล้วครับ
รัง นี่ ไม่มี ถ้าไปถึงเกาะสีชังต้องไปบ้านนี้เฮ้ยพี่ทำอะไรอยู่เกาะสีชัง
อ๋อเป็นเต
ที่สอง
เป็นเพลงเสีย
เตเตนี่นะครับ
หนุ่มเจ้าสำราญ
แต่สำคัญ
นี่ถ้าคนเก่าคนแก่เนี่ยทำไมเขาต้องใส่หมวกนี้ พี่พี่เดี๋ยวก่อนคนเก่านี่นี่นี่
ยุค ยุค
คน
ยุคเก้าสูง
คนเก่าคนแก่เนี่ยเราต้องรู้เลย
ไอ้นี่ไง
อืม
เฉพาะเซี่ยงไฮ้ไง
เอ็งลี่
ติงลี่
เต็งลี่หลีถังอ่ะ
เออ นี่นี่นี่และถ้าเราเจอคนแบบนี้นะ คนเก่าคนแก่แน่นอน
ก็ไปเกาะเขาก็จะไปถ่ายรูปกับพี่เขาไปประจำเขาเป็นดารานะเนี่ยคนเนี้ย
อ่า ฮะ
เออใครมาก็ขอถ่ายรูป
อ่า
ชุดเป็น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 โลโก้ของเกาะสีชังเลยนะ
ฮะ
จริงๆลองไปไล่ดูในเฟซได้เลยครับในเกาะสีชัง
ขนาดนั้นเลยเหรอ เออ เขาเฮียอะไรนะ
วิวิสิตครับ
วิพีวิสิต
นี่สิทธิ์จำนวนผล
นี่
วิทยาศาสตร์นะจ๊ะ
รู้บอกหน่วยไหนรู้แล้วใช่ไหม
ที่นี่นะครับ
รายการไหนรู้ใช่ไหม
ถ้าเก๊เขาคัดออกนะครับ
อ่า
เขาไม่ได้รับไปเพื่อที่จะเอาตังคนประกวดนะครับ
พิมพ์ใหญ่เนื้อเหลืองเนื้อกายศาสตร์พิมพ์ใหญ่
ส่วนใหญ่คนมาส่งเนื้ออะไรครับ พี่พี่เผือก
ขุนแผนพายกุมารครับ
คุณแผนภายประมาณ
เพราะว่าลือลั่น
ไอเดี๋ยวก่อนปีหนึ่งแปดหลงมาไหม
<laughs> ยังไม่มีนะครับ ไม่น่าไม่น่ามีนะครับ
คือเขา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 ไม่ไม่มาส่งนี่
ไม่น่า สากลนี่ตีว่าแท้เขาเขามองว่าแท้อยู่แล้ว
โทนสีเหลือง
อ่าฮะ
อ่า
แต่ทันไม่ทันคือกันอีกเรื่องหนึ่ง
สากลเขามองว่าแท้แต่มาส่งที่นี่ไม่ได้
โทนสีเหลืองมีไม่มี
เขาไม่ส่งที่นี่
เราไม่รับเรา
ตะกรุดลงพิมพ์หน้าเนี้ย เอาลงพิมพ์นะ
ไม่รับไม่รับอย่างชัดเจน
เราเขาไม่มีรายการครับเขาไม่มีรายการ
ใช่อันเนื้อกายศาสตร์พี่แต่ว่าเป็นกายศาสตร์รวมพิมพ์
ขอบคุณครับพี่ เฮ้ยนี่คุณใช้ลูกลูกลูกพี่กันนะ
ใช่ครับพี่เทพนี่ครับตอนเด็กนี้
ลูกพี่เทพ ไอ้ยชื่ออะไรนะชื่อชื่อชื่อเล่นนะฮะแล้วชื่อจริงอ่ะฮะ
ว่ามีกายศาสตร์อย่างเดียว
พิษปู่ทิมนะหรือพิษนะ
กายศาสตร์ที่รายการ
พิษบ้านค่าย นี่นะครับ เป็นบรรยากาศของการประกวดพระนะครับ
สีเหลืองมีไม่มีตะกรุด
อย่างอย่างนี้เนี่ย
รายการที่ห้าสิบเอ็ด
เออพี่พี่เผือกอย่างนี้เนี่ยแค่แค่พันองค์ก็พอละ
ก็
เท่านั้นครับกำลังดี
กำลังดี ครับ
มันแบบมีตะกรุดกับไม่มีตะกรุดได้
ถ้าจะทยอยแต่ไม่เกี่ยวนะประกวดก็ส่วนหนึ่งเซอร์ก็อีกส่วนหนึ่งเพราะเซอร์เราได้ตั้งเมื่อวานนี้แล้วครับ
อ่า อ่า
เซอร์เมื่อวานนี้ธรรมดาก็ประมาณห้าร้อยแล้ว
ห้าร้อยองค์แล้ว
ครับผม
นี่ครับ อ่า ตรงๆพี่พี่เผือก ชมรมเนี่ย เขาเอาตังค์ไปทำอะไร ตามแผน
เพื่อเป็นการสนับสนุนเขาเรียกว่าวัฒนธรรมพื้นบ้าน
อ่า
หลวงปู่เนี่ยถูกถูกบรรจุเป็นมรดกของจังหวัดอืมจังหวัดระยองนะเงินที่ได้เนี่ย
พื้นบ้าน อ๋อ
ก็เป็นการสนับสนุนว่าเฮ้ยอย่างเงี้ยช่วยโรงเรียน support โรงเรียน
อ่า
ถวายพระทำบุญ
อ่า
แล้วก็เป็นทุนในการจัดงานครั้งต่อไป
แล้วก็เพื่อเพื่อนำเงินกิจกรรมของชมรม
นะไปพัฒนา
ไปพัฒนาต่างๆนะ
ก็เผยแพร่พระหลวงปู่นั่นแหละครับ
อ่าไอพี่เป็นครูครูโรงเรียนอะไร
ไม่เป็นครูเป็นพนักงาน
ไม่เป็นครูเป็น
เป็น
บริษัท
พนักงานบริษัทครับ
บริษัทไหน
อ่าที่โรงงานที่แหลมฉบังครับ
ผลิตอะไร
อ่า ประกอบยางรถยนต์ส่งมิตซูบิชิครับ
อะนี่นะครับ ไม่แต่ละคนไม่ธรรมดานะครับ ไม่ได้ยังชีพด้วยการขายพระนะครับ มีงานประจำทำทุกคน นี่ เฮ้ยอันอันนี้ผมผมว่าเป็นนักเลงพระ
ตัวจริงครับ
ตัวจริงนักเลงพระตัวจริง
ไม่พอใจไม่ขายครับ
ฮะ
ไม่ชอบไม่ขาย
พูดผิดหูหน่อยไหมเดี๋ยวก่อน
เออถ้าถูกใจให้ฟรี
พี่พี่เดี๋ยวก่อน
นะ
พูดผิดหูหน่อย
อย่ารับฟังไว้อยู่
ต่อก็ไม่เอา ถ้าต่อไม่ให้ไม่ขาย
อ่า
ต่อจบเลย
แต่พูดถูกใจให้ฟรี
ให้ฟรี
พี่ผมเริ่มถูกใจพี่ยัง
เดี๋ยวให้ตั้งแต่นี้ พี่ถูกใจนี่ไงจะพี่เทพมารวมได้เลย วันนี้ผมเอามาแจก
ใส่หัวแค่ไหนฮะ
อะไร
อ่าฮะเดี๋ยวก่อนจะมี
นี่
ปิดไม่ได้ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะใส่คืนไงพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะ
พี่
ติดไว้ก่อน
นี่เป็นบรรยากาศของงานประกวดพระแบบกันกันเองนะครับ ที่นี่นะครับ เขาจะนั่งได้ทุกโต๊ะเอ่อทุกหน้าทุกทีมทุกเนื้อ
ไม่ยากครับ อันไหนติดขัดอะไรถ้าไม่เข้าใจก็ด็อกเตอร์เขาจะคอยชี้ชี้ชี้แนะอยู่อ้าวเนี่ยไม่ได้ชี้
อ่า เป็นกรรมการคอยปรึกษาอีกทีหนึ่ง
เขาไม่ทิ้งอยู่ตลอดครับ
ไอ้
ไม่ไม่ไม่นั่นไม่นั่น
ไม่มี ถ้าถ้าไม่แท้นี่เราจะบอกเขาไหม
ให้เปลี่ยนครับ
ให้เปลี่ยน
ให้เปลี่ยนองค์
เราอธิเขาเขาสงสัยไหมคนไอ้คนมา
ไม่นั่นครับ เราจะชี้แจงครับอ่าพระหน้านี้ปีนี้เนื้อยังไม่ถึงยังไม่ได้ครับ
อ่า
เอก
ครับ
ถ้าเขาไม่แน่ใจก็ถอดขาวตรงในด็อกเตอร์ก็จะชี้อีกที
ไอ้ ครับ
เพราะเราเล่นเล่นพระหน้าเดียวกันหมด มันจะไม่จะไม่แตกกันเท่าไหร่
อ่า พี่เผือกคนถ่ายภาพนี้เป็นกลุ่มคนที่ไหน
คนพื้นที่ครับบางบางคนทั่วประเทศครับที่มา
ร้อยหกสิบสี่ร้อยหกสิบเจ็ด
อ่า
แต่ส่วนมากจะเป็นหลัก ๆ พื้นที่
ติดต่อรับพระครับ
สายตรงของผู้ทิน
ครับ
วันนี้ไม่ค่อยมีสายอื่นมา
ร้อยหกสิบติดต่อรับพระครับ
นี่นะครับ บรรยากาศงานประกวดพระที่นี่สบายๆนะครับ
ไม่ใช่ร้อยหกสิบ
สบายสบายพี่ผม
ร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบครับร้อยห้าสิบร้อยหกสิบติดต่อรับพระเลยร้อยยี่สิบเก้าถึงร้อยสามสิบสี่ติดต่อรับพระเลยครับ
เอ้พี่เผือก ตลาดขายพระที่นี่ ไปเขาไปขายกันที่ไหน
ก็จะเป็นโรงแรมสตาร์ครับ
นี่เราคุย
ที่อาจารย์เทพเปิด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 ห้าสี่หมูเชิญครับเชิญหน่อยเชิญหน่อยครับอือฮะ
นี่นะครับ นี่
เพราะว่าอยากสัมภาษณ์เตี่ยเขาหน่อย
เนี่ยเนี่ยเสี่ยหมูมามาเอามาประกวดมาประกวดยังเนี่ย
ลงแล้วครับลงแล้ว
ส่งแล้วครับลงแล้วครับ
วันนี้เสี่ยหมูเชเชิญหน่อยเอ้ยนักเลงนักเลงเจอนักเลงโว้ย <laughs> นี่นี่นี่เสี่ยหมูนั่งคุยหน่อย
ได้ครับ
นี่เสี่ยเสี่ยเสี่ยหมูมีฉายาไหม
เราไม่มีหรอกครับ
เดี๋ยวผมจะตั้งให้
ผมตั้งให้พี่เทพไปแล้วไอ้อะไรนะ ท่านเทพเอ่อนักรบสิบทิศ นักสู้ไหมนักสู้สิบทิศ
นี่เอ้ยเสี่ยหมูวันนี้เอาเอาอะไรมามาส่งครับ
อ๋อ วันนี้พอดีของกลุ่มไม้ค่ายปีหนึ่งห้าเขาประกวดครั้งแรก
ครับ
เพื่อเป็นมงคลผมเลยเอาชุดทองคำมา
กี่องค์
ทั้งหมดยี่สิบหกองค์
เขาว่าเสี่ยหมูเป็นเป็นเจ้าของรังใหญ่ ในปัจจุบันแล้วเหรอ
อ๋อมีบางอาจครับ
มีคนรายใหญ่กว่าอีกเหรอเมื่อกี้พี่สมศักดิ์เขารับรองแล้ว เฮ้ย ต้องไปเสี่ยหมูเสี่ยหมู
ผมรับรองอีกคนครับเออ
เออ
โอ้ไม่หรอกครับผมก็สะสมมาเรื่อยๆนะครับ
ผมรับรองอีกคนเลย
เราลูกศิษย์เคารพหลวงปู่
อ่า ครับ พี่พี่หมูพี่หมูเสี่ยหมู กรณีเล่นไม่เหมือนกันเนี่ยเสี่ยหมูมองว่ายังไง
จริงๆแล้ว การเล่นพระที่ไม่เหมือนกันเนี่ยมันแล้วแต่ศรัทธา แล้วก็แล้วแต่ว่าข้อมูลของคนที่เล่นเนี่ยได้เท็จจริงได้ขนาด
อ่า อ่า
ราคาไม่เกี่ยว
ศรัทธาล้วน
ศรัทธาต้องศรัทธาจริง ๆ แล้ว
เลขที่ร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบเอ็ด
ถามว่า ถ้า
ติดต่อรับพระครับ
เรา เราเล่นเพราะค้าขายเนี่ย
เลขที่ร้อยหกสิบสี่ติดต่อรับพระครับ
ๆครับ
เราเล่นพระจริงๆเราเราใช้พุทธคุณเป็นหลักเป็น
เลขที่
อ่า
หลักนำก่อน
ครับ
ใช่ไหมครับในการที่เราจะ
ครับ
เจ็ดสิบ
เอามาเคาะคอบูชา
ถึงเจ็ดสิบเก้า
ครับ
ติดต่อรับพระครับ
แต่ถ้าพุทธพาณิชย์ก็
เลขที่ห้าสิบห้าถึงห้าสิบ
อาจจะคิดไปอีกแบบหนึ่ง
อ่า
ก็ไม่เป็นไร
เก้าติดต่อรับพระครับ
นี่นะครับ ไม่ได้เล่นด้วยราคา แต่ราคาที่แพงสุดซื้อมาเท่าไหร่
เลขที่หกสิบ ถึงหกสิบเก้าติดต่อรับพระครับ
หลายแสน หลายแสนหลายแสน
เลขที่แปด
ฮะหลายแสน
หลายแสนหลายแสน
สิบ
หลายแสน
ถึงแปดสิบเจ็ดติดต่อรับพระครับ
ชุดปีหนึ่งห้านี่หลายแสนนะครับ ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆแบบนึกว่าของถูกไม่ใช่นะครับ
เออ
มันหาตอนนี้หายากมาก
ชุดชุดปีหนึ่งห้าที่คนบอกว่าไม่ใช่ไม่ใช่นี่โอ้โหเดี๋ยวนี้หายากแล้ว
หายากครับ ผมผมทันหลวงปู่แล้วก็ได้พบตัวจริงท่านหลายครั้งด้วย
เลขที่ร้อยสี่สิบเอ็ดถึงร้อยสี่สิบเก้าติดต่อรับพระครับ
อ๋อ
ผมไปตั้งแต่เด็กเลย
เดี๋ยวก่อน แล้วตอนเด็กๆได้เป็นถุงไหม
บัตรสีชมพูครับเซอร์พระติดต่อรับพระเลยครับ
คุณแม่ได้ได้เยอะ
ได้เป็นถุงเหมือนกัน
ครับ
นี่นะครับ ความความเห็นสอดคล้องกันอาจารย์สุรพลก็บอกว่าเขาได้มาเป็นถุงๆแม่แม่เสี่ยหมูก็ได้เป็นถุงๆเหมือนกันเหรอ
ได้ครับได้
ไปทำบุญปีหนึ่งก็ได้เป็นถุง
ได้ได้คนปากน้ำปากคลองเนี่ยจะนับถือหลวงปู่มากในเรื่องของที่เขาเขาเขียนว่าชาวประมง
อ่า
แต่บ้านผมคือชาวประมง ที่บ้านผมคือชาวประมง
องค์ที่เขียนว่าชาวประมงเนี่ยนะ
ไม่ใช่ฮะที่ที่หมายความว่าเขาบอกว่า
อาชีพชาวประมง
อาชีพชาวประมงที่นับถือทีมเนี่ย
อ่า
ก็คือแถวบ้าน
คนประคอง
ผมประคองปากน้ำ
เดี๋ยว พี่หมู เรียกพี่นะกันนะครับ เดี๋ยวห่างกันไป
ไม่เป็นไรครับพี่เทพ
พี่หมูเสียหมู ปาฏิหาริย์หลวงปู่ทิมที่พี่สัมผัสแบบโอ้ยต้องเล่าให้ฟังเลย
ก็ในเรื่องของเมตตาในเรื่องของการทำงาน
ครับ
ก็สามารถที่จะกล้าพูดได้เลยว่าหลวงปู่เนี่ย สนับสนุนแล้วก็ส่งเสริมให้กับคนที่นับถือจริง ๆ
ครับ
บูชาเนี่ย
ครับ
ผมเป็นหนี้เยอะ เยอะมากหลายร้อยล้าน
นะ
แล้วก็ขอหลวงปู่
ก่อนก่อนที่จะมีเนี่ยเป็นหนี้เยอะ
ครับ ก็ปรากฏว่าก็ขอบารมีหลวงปู่ช่วยปลดหนี้ให้หน่อย
อ่า
ว่าขอให้งานเข้ามาทำมาค้าขาย แล้วก็ส่งเสริมให้ให้ให้บริษัทเติบโต
พอเจอหลวงปู่ที่ไหนปุ๊บต้องเก็บเลย
ก็ต้องดูต้องดูแต่ของแท้อย่างเดียว ต้องดูที่ท่านกับหลวงปู่ปลุกเสก
เออ
นะแต่ถ้าคนหาไม่ได้จริง ๆ ก็ที่วัดก็มี
อ่า
ที่วัดเอ่อวัดทหารไร่ก็ก็มีที่อัญเชิญโดยปกติแล้วท่านเจ้าคณะจังหวัดพระเทพ
ครับ
สิทธิเวทีพุทธคุณ
ครับ
ท่านก็จะทำพิธีปลุกเสกอัญเชิญหลวงปู่
ครับ
ก็มีคนนิยมเหมือนกัน แต่ว่าถ้าถ้าถ้าใครมีบุญบารมีจริง ๆ มีวาสนาจริงก็หา ชุดที่ทันหลวงปู่ปลุกเสกนี่ก็ผมถือว่าเป็นอะไรที่แบบ อืม สุดยอด
ไอ้เจหมู ด้านหลังที่ฝังต่างๆ อันอะไรต่างๆ นานาเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นพระไม่ว่าจะเป็นงา ไม่ว่าจะเป็นรูปแกะต่าง ๆ เนี่ยเสยหมู อันนี้เอกมีเยอะไหมครับ
ก็พร้อมควรครับเยอะมาก
พี่น้องครับหมายเลขเจ็ดสิบถึง
เพราะ
อ่า
เจ็ดสิบเก้าติดต่อรับพระครับ
เยอะ ก็เป็นอะไรที่
ปัดสีชมพู หมายเลขห้าสิบห้าถึงห้าสิบเก้าติดต่อรับพระครับ
ที่เอ่อ ยังยังขอขออนุญาตโชว์องค์นี้
หมายเลขหกสิบถึงหกสิบเก้าติดต่อรับพระ
นะ ขออนุญาตโชว์
ครับก็
ครับ
โชว์ได้เลยครับ
หมายเลขแปดสิบถึงแปดสิบเจ็ดติดต่อรับพระครับ
พระคุณแผนซึ่ง ฝังตะกรุดทองคำสาริกาห้าดอก
หมายเลขร้อยยี่สิบ
อ่า
ด้านหลังฝังเหรียญเสนากุดผิวลงยาอันนี้เป็นเนื้อเงินนะครับกุดผิวลงยาราชาวดีสีชมพู
เก้าถึงร้อยสามสิบสี่ติดต่อรับพระครับ หมายเลข
อ่า
ก็ค่อนข้างจะหายากมาก
ร้อย สี่สิบเอ็ดและร้อยหกสิบสี่ติดต่อรับพระครับ
อันนี้องค์เดียวกัน อันนี้พระสององค์นี้อยู่องค์เดียวกัน
ใช่ครับ นี่คือสิ่งที่บอกว่าในยุคก่อนนั้นหลวงปู่นี่เป็นอภิญญาครับเป็นผู้พระอริยา
ครับ นี่นะครับ ฝังที่ฝังประดับต่าง ๆ นะครับ
ครับ
คนที่นี่เขาเล่นกันแบบนี้นะครับ คุณจะไม่เล่นก็เรื่องของคุณนะครับ นี่ พระของพี่หมู พี่หมูใช้กล้องกำลังขยายขนาดสุดแล้วดูง่ายไหม
ดูง่ายครับ ดูดูได้ละเอียดดี
เฮียหมูเฮียหมูเสียหมูไม่ต้องส่องหาอะไร เจอเลย
เจอครับ ก็เล่นพระแล้วจริง ๆ แล้วต้องศึกษาเนื้อให้เป็น
อ่า
พิมพ์เนี่ยมาทีหลังเลยต้องดูแบบดูเนื้อให้ให้ให้ชัดเจนดูเนื้อให้เข้าเข้าตาก่อน
ครับ ครับ
แล้วก็มาค่อยมาดูพิมพ์ดูอะไร
ครับ
เพราะว่าเราเล่นพระเพื่อพุทธคุณ
อ่าแต่พุทธพุทธมานี้ตามมาทีหลัง
แล้วก็
เดี๋ยวมีเอง
ครับ
พอมีพุทธคุณแล้ว
ครับ
วันนี้วันนี้แฝนอะไรมั้ง
อ๋อผมมี
นี่ มีสมเด็จด้วยนะครับ
มีสมเด็จที่จนโตแล้วก็เมื่อกี้เอ่อพี่ยุทธนาเพิ่งให้มาเมื่อวาน
ครับ ครับ
เป็น
สุมกอ
ครับ
ครับผม
ให้มา ก็ดีใจครับว่าได้เจอท่านเทพนักรบ
เดี๋ยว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 ผมผมจะไปนั่งคู่คู่คุยกับพี่อีกทีเลยดูแล้วหน้าตาใกล้เคียงกัน
เอา
ดูดิ
เริ่มแสดงว่าเริ่มรวยใกล้เคียงกัน
โอ้ยขอบคุณมากครับผม
อ่ายินดีครับขอบคุณครับสวัสดี
นี่นะครับวันนี้พี่หมูเอามายี่สิบแปดองค์
ที่เขาแก้ไขครับ เป็นเป็นพระทองคำยี่สิบหกองค์ แล้วก็เป็นแผนหนึ่งองค์
พระทองคำ
ครับ
นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะอยู่จนจบนะครับ
เดี๋ยว ให้ถ่ายดูได้ครับเดี๋ยวให้รางวัลก่อน
ครับ ขอบคุณครับพี่หมูครับ
ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ ขอบคุณครับพี่เผือกครับ
ครับผม.